ว่าไง ข้าวก็กินแล้วจะนอนรออะไรครับ รออะไรคะ หืม นอนรออะไร หืม เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ หันมา
เอาลงลงลง ลงพ่อจะป้อนกล้วย เอาลงที่ล่ะ เร็ว ลงก่อน ลงไปพ่อจะป้อนกล้วยเอาพ่อนั่งให้พ่อนั่งให้พ่อนั่ง
ลงเร็ว ลง ลงลง
เอาลงลงให้พ่อนั่งเร็วเร็ว เฮ้ย อ่ะเดี๋ยว อ่ะดูที่อันไหน อันไหน อ่ะ อันไหนอันไหน อ่าดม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  ดมอันไหน อันไหน ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอ ขอหวัดดี
ฮ่าฮ่า ปั๊บขอนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่งลงที่ โซดานั่งก่อนแมวแมว นั่งลงเป๊ปซี่มานี่เป๊ปซี่มานี่ เออนั่งลง
ขอ ขอ โซดาเหรอโซดา
โซดาขอก่อน
ขอ อ่า
อ่าเดี๋ยวเพิ่งนะ คอยก่อน คอย คอยก่อนนะคอยก่อนนะ คอยคอยนานๆหน่อย กิน น้ำลายไหล น้ำลายไหล โอ้ย น้ำลายไหลกินกล้วยว่ะนี่ กินกล้วย คอยนานๆน้ำลายไหล อ่ะ นอนนอนนอน น้ำลายไหล ถ้าได้กินเนื้อแล้วไม่อยากเนี่ย ถ้าได้กินเนื้อแล้วก็อยาก
ไม่อยากกินกล้วย
อ้าว อ้าว ลืมมันเสื้อผ้าไว้ให้มันเลยก็ไม่ได้เข้ามาด้วยเว้ย เดี๋ยวปรับเสื้อผ้า เอ้ยซักเสื้อผ้ามันจึงน้ำมันจึงแรง อ่ะ เอาน้ำสระหัวซะหน่อย เออ ที่ยี่สิบมันว่าจะให้กินยา
อืม
อืม อ่ะ หมด หมดละ เหลือแต่แตงเนี่ยกินไหม
คนละหน่วยไปเลยเนาะออกไปข้างนอกเลย
เอาไหม ไป
คนละหน่วย
ไปนอกเลยไป
อ่ะลุกไป
ไป
อ่ะไปลุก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 
ไปเลย
ไปเลยโซดาลุกเป๊ปซี่ลุก
อ่ะ อ่ะเป๊ปซี่ไป
เป๊ปซี่ไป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 
ไปเลยไปข้างนอกไปข้างนอก
ไปเร็วไปเร็ว
เป๊ปซี่ไม่ไปละกินข้างใน
ไปไปไปพูด
นอนกินดีกว่ามันกินนี่ละ
ไอ้นั่นมันเอาไปซ่อนมั้ง